ตอนนี้นะเราก็อยู่บนเรือแล้วกำลังจะข้ามไปวัดอรุณ บรรยากาศและวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาเวลาจะ5 โมงเย็นจ้า ค่าบริการก็คนละ10 บาทค่ะ ใจร้อนอยากให้ถึงไวๆก็ zoom in เข้าไปก่อนละกัน อันนี้ก็เรือโดยสารหลายสาขาที่รับนักท่องเที่ยวข้ามฝั่ง ทาดา แล้วเราก็มาถึงวัดอรุณกันแล้วค่ะ คุณพระ นั่นนักท่องเที่ยวเหรอคะ คือเยอะมาก ฉันต้องไปยืนตรงไหนก่อนคะ ต่อคิวตรงไหน ระหว่างที่ฉันยังหาที่ลงไม่ได้นะคะ ว่าฉันต้องไปยืนถ่ายตรงไหน ฉันก็ถ่ายวิวทิวทัศน์ของความสวยงามของตัววัดอรุณมาก่อน เธอคือมันสวยมากนะ มันคือประติมากรรมการก่อสร้างที่แบบละเอียดแล้วก็สวยมากๆ ถ้ามาดูด้วยตาเปล่าและใกล้ๆอ่ะ มันจะเป็นแบบเม็ดเล็กๆอ่ะ อันนี้ก็พากไม่ทันเลย แล้วก็ออกมาข้างนอกและมาถ่ายรูปข้างนอกกัน คือนักท่องเที่ยวก็ฉ่ำจ้ะ แต่งตัวฉ่ำ อันนี้ก็เข้ามาในตัววัดตัวอาราม ก็คือสวยอะ สวยไม่รู้จะสวยยังไง ไม่รู้จะเอาคำชม เอาคำศัพท์ไหนมาพูดก็สวยสับๆไปเลย ก่อนกลับเราก็แวะถ่ายคุณยักษ์ทั้งสองค่ะ อ่ะ ฉันก็โผล่มาที่ศาลารัตนโกสินทร์นะจ๊ะ เป็นรีสอร์ทตรงข้ามวัดอรุณคือวิวสวยมาก ดูสิ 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 นักท่องเที่ยวเอ่ย แขกเอ่ย ฝรั่งเอ่ย เต็มเต็มชนแก้วนิดนึงกับคุณสานะคะ แล้วก็นั่งกันถึงตอนเย็นเลยค่ะ เพราะต้องการได้ภาพนี้เลย วัดเปิดไฟ สวยจึ้ง เอา zoom in หน่อย zoom in ชนแก้วอีกแล้วค่ะ ชนกันทั้งวันทั้งคืนไปเลย พอเมาได้ที่ โอ๊ะไม่ใช่ พอบรรยากาศได้ที่แล้วนะคะ เราก็เปลืองหลังแล้วก็ถ่ายรูปกับบรรยากาศสวยๆ เรือล่องผ่านไปและปิดท้ายด้วยวิวข้างหลังของโซนร้านค่ะ แล้วก็จะกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย